ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนออะไรไงผีเจรจาคืบหน้าใกล้ความสัมพันธ์ รัมเมนเฝ้าเสาในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ โดยงานนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในการที่จะคว้าตัวเซนเนนรัมเมนนะฮะผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมของเรอัลอันเวิร์ฟมาร่วมทีมแล้วโดยบริเวณอาโมริมกุนซือของฝั่งแมนยูเองนั้นต้องการนายทวารคนใหม่นะฮะเข้ามายกระดับทีมเนื่องจากว่าทั้งองเดรโอนาน่าและก็อาร์ชไตน์บายินเดียไม่สามารถที่จะวางใจได้โดยที่พนักของฝั่งบายินเดียที่ได้เฝ้าเสานัดเปิดสนามก็มีส่วนในความผิดพลาดทำให้พ่ายคาบ้านต่อทางด้านของฝั่งอาร์เซนอลไปศูนย์ต่อหนึ่งในครั้งนี้ โดยฟาบิชิโอโรมาโนเองนั้นผู้สื่อข่าวนะฮะดังรายงานข่าวบอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาการเจรจาระหว่างแมนยูกับรอยัลอันเวิร์ฟมีความคืบหน้าอย่างมากในดีลมูลค่าเกือบ ยี่สิบ ล้านยูโรขณะที่ตัวของบรัมเมนที่ได้รับการยกย่องนะว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่เรียกว่าดีสุดตอนนี้ตอบตกลงที่จะย้ายมาเฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นที่เรียบร้อยนอกจากคณะของบรามาโนเครชัตแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้เข้ามารุ้นในการแย่งตัวหรือพูดคุยกับทางด้านของฝั่งเบรเมนเพราะว่าเป้าหมายหลักของเรือใบสีฟ้าในกรณีที่เสียแอเดอร์สันคือ จานโรจิดอนนารุมาของทางด้านของฝั่งปารีสแซงต์แชร์กแมงในครั้งนี้ซ่อมมากกว่านะอ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้อีกหนึ่งตัวละครลับมาแล้วนะฮะของทางด้านของฝั่งแมนยูก็คิดว่าน่าคงจะได้ก่อนที่จะปิดดีลในช่วงตลาดเดือนกันยายนที่ถึงนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับหาเรื่องยังไงฟิกอาจจะเปิดโอกาสกาบีและก็กาเซโดลงเล่นแทนแฟรงกี้ก็เป็นได้โดยฮันซี่ฟลิกนะฮะอาจจะเลือกส่งกาบีหรือว่ามาสกาซาโดออกสตาร์ทแทนแฟรงกี้เดยองหลังมิดฟิลด์ชาวดัชลงฝึกซ้อมไม่มากมายนักหลังจากที่ภรรยาคลอดลูกคนที่สองโดยฮันซี่ฟลิกเทรนเนอร์ของบาร์เซโลนาเปิดเผยว่าปาโบมาจินปาเอชกาบีกาปีบราหรือว่ามาสกาซาโดมีโอกาสที่จะออกสตาร์ทแทนที่แฟรงกี้เดยองหากว่ามิดฟิลด์ชาวดัชไม่พร้อมที่จะลงเล่นในเกมเยือนเบรวันสเต้บนเวทีอาลีกาในวันเสาร์นี้ตามการรายงานจากคณะของมุนโดเจอปอร์ติโบเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยแฟรงกี้เพิ่งจะฉลองวันเกิดลูกคนที่สองของครอบครัวในช่วงสัปดาห์นี้และด้วยเหตุนี้จึงมีข้อสงสัยว่ามิดฟิลด์ชาวดัชจะออกสตาร์ทในเกมเยือนเรมันเต้ในครั้งนี้หรือไม่คุณก็รู้นี่ว่าผมไม่ค่อยได้พูดถึงว่าใครจะได้ลงเล่นตัวจริงหรือไม่และวันนี้ผมจะไม่ลงเล่นด้วยแฟรงกี้พร้อมจะลงเล่นเป็นตัวจริงอยู่เสมอแต่ผมไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้ในวันนี้เมื่อถูกถามนะว่าใครจะลงเล่นแทนแฟรงกี้หากมิดฟิลด์ชาวดัชไม่ได้ออกสตาร์ทฟลิกก็ตอบว่ากาบีไง หรือว่ากาซาโดไงทั้งคู่สามารถเล่นตำแหน่งนั้นได้ในครั้งนี้ใช่แล้วโดยเฟลิกยังพูดถึงเคราชมาตินที่ยังคงไม่ได้ลงทะเบียนนักเตะในครั้งนี้บอกว่าผมหวังว่าเขาจะพร้อมลงเล่นในเกมกับเบรบันเจ้ผมเองก็ได้คุยกับเขาแล้วมันเป็นงานของผมเราจะรอดูกันในวันพรุ่งนี้ จากนั้นเทรนเนอร์บาร์เซโลนายังกล่าวถึงการเล่นนอกบ้านตลอดสามเกมแรกของฤดูกาลนี้เนื่องจากว่าสนาม Spotify Camp Nou เองนั้นยังไม่พร้อมจะใช้งานผมไม่คิดนะว่ามันจะเป็นปัญหาในครั้งนี้สักเท่าไหร่นักเราเองกำลังโฟกัสกับเกมต่อไปเรบันเต้เราจะโฟกัสกับเกมต่อไปนั่นคือสิ่งที่เป็นอยู่ในเวลานี้ตอนนี้ผมอยู่กับปัจจุบันซะมากกว่าและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เรียกว่าดีที่สุดที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้มันไม่ใช่แค่สิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณในครั้งนี้เพิ่มเติมเท่านั้นเองนะนะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันนะฮะถ้าเกิดว่าไม่ใช้งานก็ส่งมาที่แมนยูก็ได้กันแฟรงกี้เดยองรออยู่นะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาเรื่องยังไงซานโชมั่นใจว่าผีทันเส้นตายอย่างแน่นอนโดยจดอนซานโชมั่นใจจะสามารถย้ายออกจากคณะของฝั่งแมนยูได้ทันก่อนตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลงตามการรายงานข่าวของสกายสปอร์ตโดยปีกส่วนเกินในวัย ยี่สิบห้า ปีของทัพปีศาจแดงเองนั้นเรียกว่าไม่อยู่ในแผนการนำทีมของโรเบนอาโมริมและก็มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรทว่าจนถึงตอนนี้แล้วการย้ายทีมยังคงไม่เกิดขึ้นนะ อาร์ เอส โรม่าเองกำลังมองหาทางเลือกอื่นหลังจากที่ซานโชต้องการสำรวจทางเลือกอื่นนะฮะโดยก่อนหน้านี้โรม่าได้ยื่นข้อเสนอ ยี่สิบ ล้านปอนด์และก็ได้มีการเจรจากับนักเตะแล้วซึ่งเบซิตัสสโมสรจากแดนไก่งวงเองนั้นซึ่งก็มีโอเร่กุนาโซชาอดีตตำนานแมนยูเป็นผู้จัดการทีมได้แสดงความสนใจเช่นกันแต่ว่าตอนนี้ไม่มีการเจรจาใดๆทั้งสิ้นเกิดขึ้นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อดีตสโมสรแจ้งเกิดของซานโชระหว่างช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด รวมถึงถูกปล่อยยืมในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นหนึ่งในหลายสโมสรที่ต้องการจะทราบความคืบหน้าเกี่ยวกับสถานการณ์ของแข้งอังกฤษรายนี้อย่างใกล้ชิดอ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันนะฮะซานโชบอกได้เลยนะว่ามั่นใจจะสามารถย้ายออกจากแมนยูได้ทันในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาเรื่องยังไงแม็กไกวร์แย้มอยากจะต่อสัญญากับแมนยูในครั้งนี้มากๆเลยนะเมื่อแฮร์รี่แม็กไกวร์ประกันหลังชาวอังกฤษของแมนยูสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหวังจะขยายสัญญาฉบับใหม่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังในวัย สามสิบสอง ปีกำลังจะหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจบฤดูกาลนี้และเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์เรื่องของอนาคตของตนเองกับทัพปีศาจแดงในครั้งนี้บอกว่า ผมแน่ใจว่าในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้านี้พวกเขาจะมานั่งลงแล้วเรานั้นจะจำมีการเป็นจะมีการพูดคุยกันว่าเราต้องการแบบไหนและหากพวกเขาต้องการจะขยายสัญญาหรือเมื่อตลาดซื้อขายเปิดอีกครั้งในตลาดช่วงเดือนมกราคมผมมีบางอย่างอยู่ในใจเกี่ยวกับสิ่งที่ผมอยากจะทำนะและอะไรที่ต้องทำและต้องการจะเป็นผมไม่อยากจะบอกกับใครในครั้งนี้หรอกนะแต่ที่นี่คือสโมสรที่ยอดเยี่ยมที่ได้เล่นให้และคุณคงจะโง่มากหากว่าจะย้ายออกจากที่นี่ให้ได้ไวที่สุดในครั้งนี้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้เรียกว่าทางด้านของฝั่งแฮร์รี่แม็กไกวร์ถ้ามีโอกาสก็ขออยู่ต่อยาวๆก็แล้วกัน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงนิวทีโบกรูตัวทำความรู้จักกับทางด้านของเซนนอนเรมเมนว่าที่โกใหม่แมนยูสักหน่อยก็แล้วกันนะเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะเตรียมจะแก้ปัญหาเรื่องของผู้รักษาประตูหลังจากที่มีการรายงานข่าวบอกว่าปีศาจแดงเองนั้นใกล้จะคว้าตัว เซนนอนเรมเมนนายทวารอนาคตไกลของเบรเยลอันชเวิร์ฟมาร่วมทัพในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ซึ่งเรดเดวิลตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องเรื่องการหานายทวารคนใหม่หลังองเดรโอนาน่าเองไม่ได้รับความไว้วางใจในการทำหน้าที่เฝ้าเสาฐานะที่เป็นมือหนึ่งแห่งชินโอทาฟอร์ดอีกต่อไปเนื่องจากว่าฟอร์มน่าผิดหวังนั้นนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมงานในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม โดยสำหรับตอนนี้แล้วแฟนผีโปรเจกต์อาจจะสมหวังเมื่อทีมรักกำลังที่จะได้โกคนใหม่อย่างเรมเมนซึ่งได้รับการถ่ายทอดและยกย่องนะว่าเป็นนิวสตีโวโกจัวแล้วนายทวารคนนี้เขาเป็นใครมีดีแค่ไหนและสามารถตอบโจทย์ของแมนยูได้จริงหรือไม่ไปดูสักหน่อยก็ได้กันครับเริ่มกันที่เซนเน่เรมเมนเขาคือใครเรมเมนเนี่ยวัย ยี่สิบสาม ปีเป็นผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมที่ปัจจุบันนั้นค้าแข่งกับรอยัลแอนต์เวิร์ฟ เอฟ ซี สโมสรชั้นนำในศึกโปรลีกเบลเยียมโดยเขาเกิดที่เมือง ซอสเทนเกมเติบโตและก็ผ่านการฝึกในทีมเยาวชนของ เค อาร์ ซี แบรมบูเก้เดนเดอร์และก็ล่าสุดคลับบูชตอนอายุ สิบเจ็ด ปีเบรเมนได้สร้างความฮือฮาเมื่อเขานั้นขึ้นไปทำประตูตามตีเสมอนาทีสุดท้ายให้กับคลับบูช ยู สิบเก้า ปีปะทะกับเรอัลเรอัลมาดริด ยู สิบเก้า ปีในศึกยูฟ่ายูทลีกนับตั้งแต่นั้นเขาก็ได้รับการจับตามองมาโดยตลอดนะจากนั้นในปี สองพันยี่สิบ เบรเมนก็ก้าวขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งในทีมคลับบูช ยู ยี่สิบสาม ปี หรือว่าคลับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที พร้อมกับลงสนาม สิบสาม เกมในฤดูกาลแรกสำหรับการเล่น ดิวิชั่น สอง ในลีกแดนช็อกโกแลตในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สอง เปิดตัวกับทีมชุดใหญ่คลับบูชตอนที่ชิมงมิโยเร่นายทวารมือหนึ่งได้รับอาการบาดเจ็บเรเมนได้มีโอกาสได้เดบิวต์กับทีมชุดใหญ่แมตช์ชนะเก่งไป สามต่อสอง ศึกเบลเยียมซูเปอร์คัพจากนั้นเขาก็ได้ลงสนามตัวจริงในแมตช์เปิดซีซั่นในเกมโปรลีกแต่ว่าต้องกลับไปนั่งในซุ้มมานั่งสำรองเหมือนเดิมหลังมิโยเร่นั้นหายเจ็บกลับมาลงสนามได้ โดยนทวันเจ้าของความสูง หก ฟุตกับอีก สี่ นิ้ว หรือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร ลงเฝ้าเสาในศึก เอฟ เอ คัพ เบลเยียม ชนะเดนส์ไป สามต่อศูนย์ ก่อนที่จะลงมาเป็นตัวสำรองแทนที่มิโยเร่ ในแมตช์สุดท้ายของรอบเพลย์ออฟ เกมลีกปะทะกับอันเดอร์เลช จากนั้นในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง เรเมนหวนกลับไปเล่นให้กับคลับบรูช อยู่ ยี่สิบสาม ปี และจากนั้นก็ได้รับอนุญาตให้ย้ายทีมแบบฟรีเอเจนต์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ